ไปแหน่เนาะพากันเดินทางเดินทางกลับบ้านเดินทางกลับบ้านเราจะลุยยีด uh, okay. oh ีใช่ไหเนาะเดินเดินเดินอ่ะพี่ลองโอ้ยไหวยีดีนี่เนาะโอ้เล่นก่อนเลยบ่จิตฮ้อนเลัดมันใกล้ควันบ่ใกล้ควันอืมนี่เโอ้มันใกล้ควนเเต่่าสิบออออางดีตาเมียได้เฮ้ยเนาะตีตี เอาละเอาเอานี่ก่อนโอเคเอาเอาไว้เอาไว้เสียบจิบเอรกินนมนะ,ะเออคนแค่นี้ฮะคนกดูกุกัวบานนี่อืมชูเบิงเอาชิเบิงทั้งนางคนนำกันกำน้งชุกแะบบาดเหนะ็นนหเนี่ยมากระไคนบาทน,นี่ชูเจ้าก็สิได้ขึ้นมา น่องไ้กับชได้ขึ้นมาหนีพาเมียขึ้นมาเห็นบ่พามียมาเจ้าก็น่อหนีบ่ได้อยู่แล้วเนี่ยเจ้าหน่อดูออกมาหนีคอนเต่านี่เน้ียาันเนอ้อฮฮิตได้เาตเหต็นยั้งบนอน ทองาพระเจมใส่แดดโดนๆในของงข่เนาะพอสิได้เกี่ยวข่าวดอให้มันเบิดก่อน <c oughs> อยู่นหนเกี่ยวได้ได้พี่น้องเอ,อ้เนาะเอ้คาคนอื่นเดอ้อพี่น้องเดอ้อคนอื่นข้อกับทักทายสบายดีเอฟซีเบิดสุขสู่คนทางฝั่งลาวฝั่งไทยทางต่างประเทศพี่น้องเอ,อ้คือเก่าเส้นเดิมเดิมมานี้เด้อ พาพ่อแม่พี่น้องมาหาทางน้องตุ๊กเนาะพุ่นพากันเฮ็ดเวียกบุนบัณฑ์บุนบัณฑอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะสิะไปเตือนเพิ่นนําแน่เนานะอ่าเวลาอ่ายุกเครื่องยุกของเพ,พิ่นนั่นแหละผู้สิไปบอกเพิ่นนําพี่น้องเอ้ยอ่าแล้วก็ FC เพิ่นคอมเมนต์กันเข้ามาหลายเนาะอ่าสงสารน้องตุ๊กนําแน่อ่าก็มีหลายอ่าคอมเมนต์อ่า,มมอาที่ว่าโดยความเป็นห่วงเป็นใยแบบกับทางน้องตุ๊กเพิ่นนี่แหละ ยังน้อยหลายเอฟซี FC เป็นกระบอกอยู่แต่ว่าเหตุเังไรเสียมันเป็นไปแล้วประชันนะเอฟซีเป็นกรืเข้าใจหนึ่งคือคอนไฟพี่น้องเอ๋เนาะคอนไฟแต่ว่าคลอดออกมาเนี่ยระวังเลยประชันนะบัจจิง่งกระเบื้องหูน้ำหลอกพี่น้องเอ๋ตัวนี้ก็ได้ต้องเอฟซี FC เนะาะหาผู้เพันผ่านประสบก,การณ์มาเป็นอันน้องฮอนมาก,ก่อนช่าง,างบัจจิ่งก็ยังกระเบ่้องหู้ดอกม่แต่ว่า สีเอาคำบอกคำ่าเนาะ,ะของทางหยิบซีมาบอกสู่ทางน้องทุกพังแล้วก็คือว่าวันเนี่ยทางน้องๆเพิ่นอยู่ปัจจุบันนี้นะคือในเดอมเขาเดิมน้ำเนาะอ่าเดอมเขาเดิมนำ้ำแล้วก็เดิงบอลยูเป็นยังคือประชันเป็นยังไงเ,เนาะคือฮาวูเนาะคือทางน้องไรเนาะเราก็มีครอบครัวเราแล้วอีกบุรุญเราสีเอาเมียเราขึ้นมาอยู่แบบนี้น,นะพี่น้องไง ส่วนน้องตุ๊กกับน้องไซนี่บ่จิตว่าเห็นน้องๆเพิ่นว่าว่าสิปุกกระตบออกมานอนต่างคือเว้าแบบนี้หน่ะพี่น้องเดี๋ยวสิมาถามไทยเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อก่ลืมก็ไปไปเบิ่งก่อนเนาะอ่าทางน้องๆเพิ่นอ่าสิเกี่งานตัดพุดว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะึบอ่าฮหาเงินเด้อบ่ิว่าหาเงินทอนไว้ทอนนนไว้พอ ตัวสักน้องๆเพิ่นว่าไว้ซื้อเข้าเพิ่นว่าได้ยังบ่ทันท่อนครับอ่าพอได้จะซื้อเขา้าเขา่าพอว่าทางน้องเพิ่นออกขึ้นต่างในไรพี่น้องเคยเนาะอยู่เพิ่อนอ่าพอสม,มัยซับก็ถือว่ามันมันหลายคนแล้วอ่ามีแต่ผู้ชายได้ลูกเต้าเพิ่นใหญ่เป็นกุค,คนเนะน่ยสีคนเพิ่นบ่4คนอ่าน้องไลนะ่อีกเนาะอ่ะะาน้องไล่กับเมียอีกผัวเมียขึ้นมาอยู่เพิ่นใหม่ว่าซั่นญะ บาที่นี่ทั้งน้องไส้น้องตุ๊กกะสีไปอยู่นะปุ๊กกระตอบอยู่เดอ้อแต่ว่าสิปุ๊กอยู่ใส่ให้มันไก่ควันเด้อพี่น้องเนะาะฮัาเด้ออ่าสบายดีอขอคำน้ำแน่พี่น้องเอ้ยมาเนี่ยสบายดีสบายดีน่องเด้อเนาะน่องไส้สบายดีน้องสบายดีเจ้าประคุดนี่น้องไม่พี่น้องเอ้ยโอ้ เจ็บเข่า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 เข่าไหนเอ้าผู้ใดน้อง้าหเป็นทั้งเจ็บเข่าทั้งเจ็บเข่าทั้งเจ็บหูทั้งเจ็บหูพักแม่ดีเอ้ามาครับได้ยี่บ่อะได้ยี่บ่ผันยังต้องใช้คือนี่ไม่แล้วผันยังถือต้องตุ๊กไ่ได้ผันได้ยี่บ่ออกมาเนี่ยนอนดึกพอดนอนดึกจนไม่ได้ผันเข่าเตา ข่าวเตาพักผ่อนในเพียงพอนั่นนี่เลยละเมนุออนโอ้เริ่มเริ่มเลยนาะเริ่มออกแล้วบัดนี้ออกแง่ยเริ่มปุ้งแล้วบัดนี้้นองตุกเป็นแม่ปุ้งแล้วป่ะเป็นแม่คนเลยอายเลย่องบะจิตเลยไอ้แล้ว้องตุกแล้วบัดจักเดือนแล้วอันน้องตุกสี่เดือนที่เขาหาเดือนสี่เดือนที่เขาหาเดือนคนเถ่าคนเดาไปไปเซ็กเบิงไปกวดเบิงนะบ่เป็นผู้ชายเลยป่ะผู้หญิงบ่ได้กันนะ

ได้บ่ได้บ่ข้าดิ้ถือบ่ไหมไปไปยางไปมาไปไปเนาะพากันเดินทางเดินทางกลับบ้านเดินทางกลับบ้านเราจะลุยยี่ดีเราไปเนาะเดินเดินเดิอ้าจุดหลังโอ้ยไหวยี่ดีนี่เนาะโอ้แรนก่อนเลยบ่จจินฮอนแรนมันใกล้ควันบ่ใกล้ควัน Đi đi bái, à, gì, tà đây, hơi. Nó long đi tả mía đấy no mười bốn mười nó mày phùng mày mày đấy phật phật nhỉ mày phùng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  mày long mày phùng ชีวิตครอบครัวน้องตุ๊กคราวนี้ก็ได้ใช่ปาะนี่เนาะที่เพิ่นเนาะนี่ที่นี้ยว่ะงับขึ้นมาอีกจะหน่อยเนาะเหตุกำมาเห็ดกระต๊อบนะมันจังบวกล้นเนาะบัจิุว่าเชื่ออยู่มาแนะนน้ำน้องเพิ่นอีกนี่ตัวนี้นะพี่น้องเอ้ยแม่นยังดอกแมนเมนกำมามีมีกระต๊อบยังว่าเออ ง่ายเนาะง่ายให้กบนองนไปยููมันคลอนฝนปอตุยูน่เลยบ่น่าน้องชายอยูน่เลยเออเออเออกินไหนกินไานกอนองเลยไปหาฝ่าไปใช่ไหมนียน้องายบ่ขึ้นมาแล้วป่ะเออเออให้เพิ่นเห็ดเบียะ ราะว่ามืัอนี้เขาก็คือเบาแน่เนี่พี่น้องเลยป้าตุไมไเพิ่นเด้อพี่น้องไมมไม่ตายเนาะเมื่อไหร่ไหมอันน่ะเขาขันเอาได้พี่น้องเลยนี่เด้ไมมมันตายแล้วฮ่นี่พดไมมพดตอกน้องใช่ที่ว่าอ่าสีมาปุก๊กไมมเนาะเด้๋ยวกะพูดขีดิดนถมอยู่นี้นดิเฮ้ bảo này thì tàu phần trụ khoan cua mua ăn nhỉ nó là nó à du hán đơ thì nó bơ bơ tham cái bơ nhìn con nó tàu thì người cứ câu nó khẩu mà hay phần phân được bảo để thì sư khẩu mà hay phần phân du với chiếc cái

เต่าเมื่อวานนี่เด้พี่น้องเนาะน้องเพิ่นว่าบ่ได้นอนบัดคืนน้องตุ๊กเพิ่นว่าไปนอนบัดคืนบ่น้องตุ๊กนอนดึกบ่นอนดึกนนเกนาะเห็นบอกกระต๊อบนี่มันยังควอันอยู่ได้นี่เนาะควันอูบไปเลยพี่น้องทางเคทือนนี่เป็นน้องไรเฮ้ยบ้าบัดนีด้ควันกระดูกกุ้วบ้านเจ้าสีเห็ดยังนี่เผาหน่อไม้เผาหน่อไม้ เอาเห็ดเบิ้งเนาะสิเบิ้งน้องตุกเพิ่นก่อนเตาเจ้าบ่หนิเนตาแตกแล้วเตาแตกก็ได้เอานี่เห็ดเตามันมันกกสีติดอยู่บ่ล่ะติดติดตีเอาละเอาเอานี่ก่อนโอเคเด้อโอเคเอาเอาไว้เอาไว้เซฟอยู่บ่กินนมนะ,นะเออคอนเทนีน์ฮะ คนกระดูกกุว่ะบาทนี่อืมชูบึงเอาชิบึงทั้ง,งานางควนนำกันกำนำสุกแบบบาทบึงนำตุกเข็ดกินก่อนพี่น้องเอ้ยโชว์ความสามารถให้รับเอฟซีเห็นในเด้ออ่าสีเผาน้อไม้น้อไม้ไปแก่งกว่ะ เห็นเองบ่ส <geen tacos. S 1> oh! ุด no. น oh! ี่โอ้ธรรมดาเด้พี่น้องเลยเนาะโอ้ยฝึกฝนแล้วเริ่มเป็นแม่เลยฝึกฝนแล้ววะไปไปมาอะไรหุ่นนี่เนาะ เอาเดี๋ยวแต่ความสมารถเ้าเด้อบอกิบ่าวอย่างเด้อันนี้ได้บอกสิบว่าเห็ดเบ็ดเห็ดเบ็ดได้ให้พวงกินเนาะเออตัวเป็นป้องนะเจ้าเห็ดอกินแกงใชงใช่จิโร่เห้ไฟนะ tít chưa bộ các răng tít nó Ừm mhm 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 con lại mhm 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 nó Nói đi nó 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 bảo khu mà đấy cho phải đưa nó rồi Ờ, à, à, à. hết bay, hết bay Anh khư mà nhà cát còn, phía người nó, xảy, nó đúng đúng. Ỉ, Hãy soi gì bó hãy เออเออใหม่คนตาไปน้องใหม่คนตาเดอ้อกำลังใช้ความพยายามพี่น้องเลยเดอ้อเอาคลิปนี้ก็ได้ตะกี้าทั้งน้องนอนหนิบอ่ะเผารถเด้อเนาะตะกี้เน่ยนอนนี้นาะกับน,อน,น้องชัยเนาะบัดน,นี้ถ้าหากว่าเพิ่น พาเมียเพิ่มขึ้นมานี่เพิ่มก็สิเจ้าสิ้นนู่นี่บ่เห็นครัวเลยบ่เตา่กเตาก่อนดิสามผีแเตแม่เตาซื้อเตะฮืองแล้วไปเัตี

็บหูจ็บหูน้ําแนหูก็เจ็บบาดมันเกี่ยวกันบ่พี่น้องเอ้ยกับน้องพันทองเกี่ยวกันบ่กันนะเจ็บแขวมันขึ้นมาขมับกับหูพี่แม่นบ่น้องจุกเ้าก็กลางคืนก็ให้พัวแล้วขึ้นมาจอบเต่าเจ้าก็นอนพักผอนน่ะเออเนาะแม่นันไดเนาะเอ้ไปสั่นน้องทุกเอ้ย เนาะเขาได้ยังไงอยู่บ่เขานะยังบัวลายบันไดยังบัวม่านช่องถวยแค่ยังบัวม่านช่องถวยคือว่าวนะน้องตุ๊กเลยเนาะบ้านนี้นะขั้นว่าขอดนี่ทูเจ้าสมคนต้องคือบอกเนี่ยเนาะอยู่อยู่เฮือนตังเนาะแม่นบ่ชี่เลยนี่แถวนี้น้องตุ๊กเลย แถวนี้มันคอนไฟบ่ได้ถึงบ่ผู้เออตรงย้ายเด้อน้องเด้ออือบ่ว่าคือเฮาฮู้แห่น้องไลฟ์เพิ่นอ่าภรรยาเพิ่นอ่ามาอยู่แม่นบ่น้องีเมียได้ไดอามีแล้วบ่แม่นต่างคนต่างมีเมียพี่น้องเอ้ยต่างคนต่างมี่นบ่ FC เพิ่นก็ว่าโอ้ยบ่ันเอาให้น้องเพิ่นปุกตบอยู่แถวแถวเหนือๆลมๆพุ่นได้น เดี๋ยวจะบอน้ำลงไสเนาะบอน้ำลงไสโอ้โถ่เบากคันได้บบนี้เด้อวิธีปอยู่ขังนี้แท้เอออยู่น้าเดินลังไม้คนจะเออ่นมาพูดแล้วจะมาพูดเล้วโอ้โหแล้วอี่เออหลบแหววไปหลบแห้งมมีแผนการอะไรบ้า เออเห็นทั้งเอฟซี 4, เพิ่นก็นว่าอยู่คันธีไปอยู่น้ำปูน้ำยากะเพิ่นก็นเพื่อนต่างเพิ่นเ<ม>นาะนคนก็หลายอยู่คนเลยมีจำนคนก็นกเนาะเฉพาะเพื่อนปูเพื่อนอยายอยู่เยอะๆนี่นะแม่สามคนสี่สคนเนาะสี่คนเ,นเป็นปะ่ะสามอเอาไหมคิดดีๆ อสองคนเฮ้ยหน่อยบาทสามเฮ้ยกระติกบาพอก็แม่กระชองออแล้วอเอาเอาลแล้วกเอาอีกหนึห่งหาคนหาเนาะนี่นะนมันก,ก็หลายคนบัดนี้ชูเจ้ากับชีได้ขึ้นมาน้องไรกับทได้ขึ้นมาหนีพาเมียขึ้นมามเห็นบ่พามียมาเจ้ากนนนับน้อหนีบ่ได้อยูยอ่แล้วนี่เจ้าไหน่อดูออกมาหนีขอนเต่านี่ ยาฮแบยายาฮเ้าฮยงบันเออยูเพือนเอเออสุดแ่วสันนาะพี่น้องเลยเนยแว่ะแถววาผมเห็ดสีแล้วเนาะมันคอนกรุบก้วยคนท่องคนใส่กาได้เลยเนาะมันท่องคนใส่นอนอือคนโมเมนต์ไงได้เนาะคิดๆนะ อยากให้มันอยู่อยากปลูกก็ตับอยู่ดีแล้วมีคุคดอยู่บ่เอ้า FC เพิ่นก็ให้ปลูกอยู่แถวเหนือแน่เพันมันลมเด้อ่ามันลมเดจะวางเปนให้ดอเอออยู่หันแลเพราะว่ามันอันนั้นนําแน่หันนบ่คเนาะน้าเสาก็เห็นแต่ตัวนี้เด้อเสาหามก็ได้แม่นบ่เสาตัดมก็ได้ตัดมก็ได้อือ อันน <Universe> ี <m RNA> <No. ampa> ้เนาะเแต่คือว่าอะไรไปแล้วฮะโอเราคือเาวเทนเนาะเออนั่นอะไรเนาะกินข้าวเช้าบบบนี้เนาะเผาดิต้มก่อนจะอดเผาแล้วก็สต้มตัวนี้อ๋อกินเพลินเนาะมันเหมืนข้าวเช้าเลยที่เหมืนข้าวเช้าต้องกินข้าวให้ถึงตามเวลาในกล้วยเจ้าก็ได้ กินอรน,นั<า>ตรีย์เลยบาน,นิีบุคคลตรีย์ยน้องก็ออไากินน้กินนมอบสามของอินเลยเจ้านะเออแัดพัวได้ใช่เรากินปลาทูเราแพ้ปลาทูเจ้านะเลยออืนขึ้นกินไดนเมินขึ้นเลยคืกินปลาทูนะ่อาหาทะเลเ้เนาะ Pươn, mà đạo, bao hít ta mãi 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 nó, mãi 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 น่ะมันจีดอพี่รองเลยกายกายเตาเงินครเปิดอเทกายเตาหัวกาเตาเคองเงซื้อข่าซื้อข่าบัดเงินบัดกายเตาที่บุพเพจะได้ชื่อเนาะสอเสนเปิดอเทอนขวดบัดเงเนบ่โอ้ ไปเวียกโตเลบ่อ oh. oh, oh ๋อกินข้าวเนาะจะจะไปกินบ่ฮะอ๋อกินกับปลาทูออเ้ยน่าเสิเด็ดกินเองบนเดาจงเงดาเอ้ยเนาะ อหละพี่น้องอะเฮ้ยหม้อกไหมเจ้าเดชะอยู่ใช่หม <DO ้ออยู่ใช่เวลาอยู่ใชในเพื่อนบ่ในนี่ในเออรักษงได้เลยเด้อมาหนีเด้อเฮ็ดเออตื่นมาแล้วก็ไปไปตัดผลตื่นมาไปตัดผลเลยตื่นเตะรวบมือแลก็ไปตัดผลแล้วกันอ๋ออันปว่าให้ปัวไปเพื่อนบ่ไหนบ่เดี๋ยวไปให้กินน้ำกันนี่แลนเนาะ soi cắn Xoài cắn quá chẳng là Bà có đào lên Mười gì bỏ mì khổp cua Cho bỏ mười phần đáy mười phần mà nó tiềm cháy mát đó Chú tiềm cả mà hết đau, đá, đau đá, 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 đá. đó Nóng chụp đơ Cứ cầu đấy bạn này chỉ này, này đấy bạn Hết đây đấy bạn này chỉ nhắn con Bạn này ao bừng đơ bừng khôn đơ bạn này đơ หม้อมาล้างมาสันเพิ่นสีเผาน้ำไม้พี่น้องเลยเนาะเผาน้ำไม้เมลคอนมาสันแต่ว่าเพิ่นสีเก่งตัวนี้เนาะตัวนี้เจ้าสีเผาป้าใบบ่ตัวนี้เออป้าใบใบหึงเพิ่นว่านะพี่น้องเลยฮ่าเนาะพูนไปล้างหม่อน้ำเน่บบบนี้เอาเฮ็ดไปน้องตุ๊กเลยชิบิึงเจ้าเด้อมาหนีเด้นนะเอเนาะอ่าอย่างเงี้มันเบิร์ดเลย <laughs> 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 thằng gặp đầm bắt đầu, mình chạy nó phi long người thế hết áo hết bưng nó, nó say mình đang kinh khẩu vô phi long người nó, nong túc bự giặc nó túc kinh bự đây nó, thế, mực con phía sau 2 con nón ní nó ่าแต่ข้าวนองได้นองเต๋มันยู่ไปชนนันนะพี่น้องเลยอืมปริมาณน้ำถึงแล้วแต่ว่าันนี s <S ้เพิ่นมีครอบครัวใหม่แล้วพิ่นกะซีให้กับน้องๆนี่แหละนี่เนาะเพิ่นมาอยู่มาเช่าพี่น้องเอลยเนาะไปจิดว่าตามคำแนะนำของทางเอฟซีเลยก็คือยับๆขึ้นปีพี่น้องเนาะยับขึ้นไปผูบนบนเทิงผุนให้มันให้มันวิดจากเตานี่น้ำเนาะคอนแหงเลยพี่น้องเลยคอนกุดกุดกุ้งเมื่อวานอย่างเนาะ กังค่ำกังคืนนี่มันทัวพัดเฮือนนะอ่าถึงถึงสีน้องเพิ่นเนาะสีนอนนอนอยู่นี่ได้แต่ว่าคือว่าแนนะ่น่ะอ่าคนเต่าบัดกุ๊กกุัวอยู่บว่านี่ฮนะนาพี่น้องเอ้ยไป้นเสร็จน้อสำหรับคลิปนี้นี่ก็ได้เดี๋ยวชีว่ากับทั้งน้องชายเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อเนาะ,ะเรื่อง ต๊อปเนี่ยเดี๋ยวสป์เนี่ยนั่เพิ่นแต่ um, 네ว่าตอนนี้ก็ยังไม่มีงบหรอกพี <t ong> <t ong> <t ong> ่น้องเลยเนาะไปจิดติงกันเนี่ยนั่ตามคำเอฟซีเพิ่นบอกเนาะบอกมาว่าให้เห็ดอันนี้เห็ดอันนี้ไว้สันทนาพี่น้องเลยอ่ะเดี๋ยวสป์ว่าชูน้องเพิ่นเพิ่มเติมเอาคำบอกคำว่าของทางเอฟซีเนาะให้กับเอฟซีได้อ่าติดตามลูกสมเบึงไปสันเดอร์พี่น้องเดอร์เอาพิระการใดขอโทษขอใครเอฟซีไล่ไล่พี่น้องเดอร์เนาะอ่าโดยโดยโดย